ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อุทยานแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติถ้ำธารลอดนะครับ ก็ขับรถไปขับรถมาก็มาโผล่ที่นี่เฉยเลยครับ ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถแล้วแหละ หลังจากที่ผมเดินขึ้นไปประมาณ 2 กิโลครึ่ง แล้วก็ลงอีก 2 กิโลครึ่งครับ ขึ้นไปก็ประมาณ 2 ชั่วโมง ลง 1 ชั่วโมง ขึ้นไปช่วงแรก ก็จะก่อนถึงน้ำตกอะไตรตึงชั้นที่ 1แล้ว เราก็จะเดินเลาะลำธารไปเรื่อยๆเลยครับ พอไปถึงน้ำตกไตรตึงชั้นที่ 1 ก็ขึ้นไปอีกประมาณเกือบกิโลครับ 500 เมตรมั้ง ก็เป็นน้ำตกไตรตึงชั้นที่ 2 พอขึ้นไปชั้นที่ 2 เสร็จปุ๊บเดินไปเรื่อยๆอีกหน่อยนะครับ ก็จะถึง จุดชมวิวครับ จุดชมวิว แล้วหลังจากนั้นก็เดินขึ้นไปอีกนิดนึง ก็เป็นน้ำตกไตรตึงชั้นที่ 3 แล้วก็หลังจากนั้นอีกหน่อยก็เป็น ถ้ำธารลอดใหญ่นะครับ ก็เหนื่อยมากครับ กับ ระยะทางไปกลับ 5 กิโล ที่จริงอ่ะจากหน้าปากทางเข้ามาเลยอ่ะอีกประมาณ 500 เมตร ก็ตีว่าไป 3 กลับ 3 อะครับ ยังเหนื่อย แต่ก็ท้าทายดีครับ เพราะว่า ผมอะวันนี้ผมเดินขึ้นไปคนเดียวเลย แล้วก็ระหว่างทางอะผมก็กล้าๆกลัวๆว่า ผมจะขึ้นสุดหรือเปล่า ในระหว่างทางอะ ผมก็ใจไม่ดีแล้วครับ ทั้งเหนื่อยแล้วก็เหมือนจะเป็นตะคริวอะครับ ไปได้เข้ากิโลที่ 2อะครับ เกือบ จะถึงสุดทางแล้วแหละ แล้วทีนี้ ผมก็มานั่งพักอยู่ ประมาณ 15 นาทีอะครับ ว่า เอาไงดีว่าจะเอาให้มันสุดเลยไหม หรือว่าจะถอยกลับ แต่ใจผมมันก็เลย เอาไหนๆก็มาแล้วทั้งทีก็เลยขึ้นไปให้มันสุดนะครับ แล้วก็ภาวนาว่า ถ้าขึ้นสุดไปแล้ว ขอให้มีเจ้าหน้าที่มาลงมารับ <laughs> ออกมารับด้วย แล้วก็เป็นไปอย่างที่หวังนะครับ ก็ พอลงมาได้หน่อยหนึ่งก็มาเจอเจ้าหน้าที่เดินเป็นเพื่อนกับ ทริปนี้จบ ด้วยดีครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ถ้า ผมเดินกลับคนเดียวอะ ใจผมอะ จะไหวหรือเปล่า เพราะว่าการเดินกลับคนเดียวอะ แล้ว กับธรรมชาติอะมันก็สวยนะครับ แต่ บางทีเราก็ไม่รู้ว่า ในธรรมชาติมีอะไรบ้าง แต่เราก็ไม่ได้ลบหลู่หรือว่าอะไรนะครับ ก็ ท่องเที่ยวยังมีความสุขครับ ทริปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวผม ขึ้นรูปให้ดูนะครับ ที่ถ่ายรูปคงจะน้อยแต่คลิปอาจจะเยอะนะครับ ก็ทนๆดูกันหน่อยนะครับ เดินไปตามทางเลยใช่ไหมครับ ถ้าจะไปทางธารลอดใหญ่อะครับ
ใช่ค่ะ
ไม่ลึกมากใช่ไหมครับ
ถ้าไปทางรถใหญ่2 กิโลครึ่งค่ะ
ครับ
2,500 เมตรแต่ถ้าความยาวในถ้ำนี่มันกว่าไกล
ที่เราเดินเข้ามาก็จะมีจุดเช็คอินนะครับ ก็ถ้าเดินไปธารลอดน้อยก่อนก็ถ้ำลึกประมาณ 300 เมตรนะครับ ก็ถ้าไปธารลอดใหญ่ก็ไปอีก 2 กิโลครึ่งนะครับ ที่ เราจะเริ่มกันที่ธารลอดน้อยก่อนนะครับ ไปดูกันต่อครับ ก็ตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีป้ายแจ้งเตือนระวังสัตว์มีพิษ แล้วก็ ที่ความมืดนะครับ ให้ระวังไว้ด้วย ก็เดี๋ยวผมก็จะระวังนะครับ หลังจากตรงนี้ไปนะครับ ถึงถ้ำธารลอดใหญ่ประมาณ 2 กิโลครึ่ง แล้วก็จุดชมวิวอีก 2 กิโล น้ำตกไตรตรึงชั้น 3 อีก 1.9 กิโลนะครับ แล้วก็น้ำตกไตรตรึงชั้น 1 อีกประมาณ 1.4 กิโลนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะเดินทางต่อครับ ก็ไปดูบรรยากาศกันต่อนะเลยนะครับ หลังจากที่ผมเดินมาประมาณ 2 กิโลนะครับ ผมก็ถึงน้ำตกไตรตึงชั้นหนึ่งแล้ว ก็ดูบรรยากาศน้ำตกข้างหลังผมนะครับ นี่นะครับ น้ำตกไตรตึง ตอนนี้ผมก็ถึงน้ำตกไตรตึงน่าจะชั้น2แล้วนะครับ ก็ข้างหลังผมเนี่ย น้ำตกสวยมากครับ ก็เดี๋ยวเราไปกันต่อที่ถ้ำธารลอดใหญ่นะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมา 2 กิโลแล้วนะครับ ผมก็ถึงจุดชมวิว ตรงอุทยานรัตนโกสินทร์นะครับ ก็ข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นจุดชมวิวของที่นี่นะครับ ก็อีก 350 เมตร ผมจะถึงถ้ำธารลอดใหญ่แล้ว ก็ไปกันต่อครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปตรงนี้ให้ดูว่าวิวเป็นยังไงนะครับ ไหนครับ ครับ สุดเลยครับ อ๋อพี่เดินมาเช็คดูความเรียบร้อยใช่ไหมพี่ กำลังหาเพื่อนเดินกลับเลย พี่ลงเลยไหมครับหรือว่า
แต่พี่ลงคนลงครับ
อ๋อ ผมก็อยู่ในรถแล้วนะครับ หลังจากที่ผมอัดคลิป สรุปการเดินป่า ถ้ำธารลอดน้อยธารลอดใหญ่นะครับ ก็หลังจากที่ผมขึ้นรถได้แป๊บเดียวเองครับ ยังไม่ถึง 5 นาทีอ่ะกำลังขับออกเลย ฝนตกครับ โอ้โห โคตรโชคดีอะครับ ตอนผมเดินผมก็ภาวนาอยู่นะครับ ว่าขอให้ผมจบทริปก่อนแล้วฝนค่อยตกนะครับ สุดยอดอะ ผม ก็ทริปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ นี่ครับ ฝนลงเม็ดแล้วล่ะ ให้ดู